สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวปืน SIG Sauer P เก้าสามแปด นะครับ ตัวนี้นะครับ เก้า มม นะครับ เก้า มิลลิเมตร ตรวจความปลอดภัยของปืนดูนะครับ โอเค ไม่มีลูกนะครับ ปลอดภัยครับ ตัวนี้จะมีปัญหาคือไกเนี่ยจะแข็งนิดหนึ่ง แม้ว่าไกจะคมนะครับ แต่ไกค่อนข้างจะแข็งเวลาเหนี่ยวไกเยอะๆ และยิงหลายๆนัดอาจจะมือสั่นได้นะครับ ผมลองวิธีไปปรับแต่งไกให้มันนิ่มลงนะครับ โดยเคยจะสั่งซื้อสปริงของ Hammer Spring ของอเมริกาครับ เขาบอกไม่ส่งในประเทศไทยนะครับ จะไปฝนเซียก็ไม่ได้ ก็เลยลองไปฝนจุดอื่นดูของไกนะครับ เดี๋ยวลองไปดูครับว่าผมทำยังไงบ้าง
เริ่มจากถอดชุด hammer ออกมานะครับ แล้วก็ใช้ตะไบเล็กๆ ฝนหน้าสัมผัสไอ้ตรงที่จะต้องสัมผัสกับเสียครับ
เป็นไงครับ หลังจากตะไบออกแล้วผมก็ลองไปยิงดูครับ ทำให้ไกนิ่มขึ้นครับ ง่ายขึ้น ยิงง่ายขึ้นนะครับ มีอะไรติชมคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ